ดอกฟันสิงโตป่วนสวนที่อเมริกา Hello everyone, today I will share the problem that I have in my garden in U S A. มาดูความงามของดอกแดนดาไลส์ ดอกฟันสิงโตจะเพื่อนๆ มาดูสิว่าเขามีความงามมากมาย สวยงามนะคะ แต่ที่น่าสงสารเขาคือ คือเป็นวัชพืชที่กำจัดยากมากจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเขาจะขึ้นตามสนามหญ้าเต็มไปหมดอย่างนี้เลยจ้าแต่เรามาดูจริงๆแล้วดอกเขาจะสวยงามมากเห็นไหมคะสวยเนาะ สวยไหมฟันสิงโตสวย ดอกแก่ของเขานี่แหละค่ะ สวยงาม ส่วนดอกสาวๆของเขา สีเหลืองสวยงามนะจ๊ะฟันสิงโตจ้ะฟันสิงโตทำไมทำไมถึงว่าเขาเป็นวัชพืชเพื่อนๆมาดูนะคะ นี่คือสนามหญ้าจ้ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ ในสนามหญ้านี้หญ้าเราก็ไม่ได้สูงนะคะเพื่อนๆหญ้ายังไม่ถึงคืบเลยประมาณแค่สองสามนิ้ว แต่ดูว่าทำไมสวนหญ้าเรามันรกเหลือเกิน เพื่อนๆว่าไหม เห็นไหมคะ ดูรกไปหมดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่แหละค่ะ ดอกฟันสิงโตของเรานี่นะคะเพื่อนๆ เขาจะขึ้นมาเต็มสนามหญ้าเห็นไหมคะ มันก็เลยทำให้สนามหญ้าเราดูไม่สวยเลยอะ่ะ เออ ถ้าเขาเป็นดอกสีขาว ตลอดไม่ว่าแต่ทีนี้เวลาลมพัดมานะคะ ลมพัดมาแล้วเอาพวกเม็ดออกไปหมด มันก็จะเหลือแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยดูไม่สวยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราคิดว่าสวยอยู่นะ สวยอยู่เนาะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตของดอกฟันสิงโตที่อเมริกา เป็นพืชที่น่าสงสารนะเพื่อนๆนะ ไม่มีเจ้าของบ้านที่ไหนอยากจะได้มาอยู่ในสวนเลย ก็ถือว่าเป็นวัชพืชจ้ะเพื่อนๆ สงสารมากเลยดอกฟันสิงโตของเรา เนาะอืม น่าสงสารจริงๆเจ้าฟันสิงโตจ๋าเลยกลายเป็น เพราะเขาขึ้นทั่วค่ะเพื่อนๆนะ ไม่ในสวนเขาก็ขึ้นเห็นไหมเนี่ยเขาขึ้น สวนดอกไม้เขาก็ขึ้นค่ะ เนี่ย แต่ก็สวยอะพูดถึงความงามเขาคิดว่าเราเขามีเสน่ห์ ดูแล้วมีเสน่ห์มากเลย ถ้าเขาไม่มีเม็ดเยอะแยะแบบนี้ เพราะเม็ดเยอะๆนี่แหละค่ะ มันทำให้ เขากลายเป็นวัชพืชไปเลยจ้า เป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะสำหรับเจ้าดอกฟันสิงโตของเรา อืม เนาะ เพื่อนๆว่าไหม อ่ะแล้วมาดูตรงนี้สินะ ส่วนนี้เป็นอีกแบบนะคะเนี่ย นี่ก็ฟันสิงโตเหมือนกันค่ะ แต่ขึ้นมาคนละชนิดคนละแบบนะคะ เนี่ยมันจะเป็นดอกตูมๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะตรงนี้ก็ขึ้นยาวมา ขึ้นยาวมาเลย เนี่ย นี่ก็ฟันสิงโตคนละชนิดเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไหม ฟันสิงโตจ๋าเจ้าน่าสงสารจริงๆ แต่คนที่น่าสงสารไปกว่านั้นก็คือ เจ้าของบ้านนี่แหละค่ะ พอตัดหญ้าไม่ได้นานค่ะเพื่อน เพราะเขาขึ้นเร็วมาก ถ้าไม่มีฟันสิงโตนี่เราไม่ต้องมาห่วงตัดหญ้า ตัดแค่อาทิตย์ละครั้งก็สนามของเราก็จะสวยงามอยู่เนาะ เห็นไหมคะหญ้าจริงๆสั้นนิดเดียว ฟันสิงโตสูงมาเกือบครึ่งฟุตเลย โอ้ my god จ้า วันนี้ก็มานำเสนอ ฟันสิงโตของเรา เป็นวัชพืชที่สวยงาม แต่กลับเป็นวัชพืชที่น่าสงสารค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายแค่นี้นะคะ จ้า Good night ค่ะ Good night จาก ยู เอส เอ <laughs> Good night หรือ Good morning หรือ Good afternoon ก็ยังไม่รู้ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจ้า